สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้เราจะมาทำการไต่หอของหอเต่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการอัปเดตเดี๋ยวเราขอดูประกาศก่อนแป๊บหนึ่งนะนี่พรุ่งนี้จะเป็นการอัปเดตของเซิร์ฟเรา 8:30 ถึง 11:30 ก็จะเป็นการปรับโซ 3 โซ แล้วก็จะเป็นเพิ่มหอ 750 เหมือนกับเซิร์ฟนอกเลยซึ่งเซิร์ฟนอกเขาอัปเดตวันนี้ของไทยเราก็อัปเดตเร็วไม่แพ้ <laughs> เหมือนกันก็เดี๋ยวเรามานั่งดูรายละเอียดก่อน โซ 3 อันที่โดนปรับนะจะมีโซฮิล อันนี้โซเนี่ยแห่งการรักษาผมว่าน่าจะเป็นโซฮิลเขียว เพิ่มจำนวนสูงสุดของ HP ฟื้นค่าเดี๋ยวนะสูงสุดของ HP ฟื้นเดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรค่าฟื้นฟูไม่เกิน 25% ของ HP สูงสุดตัวเอง ก็อันเนี้ยผมโซฮิลเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะโซเขียวเราไม่ได้อัพ5ดาวสุดเราเลยไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบแล้วก็อันที่2โซกระแสคลื่นโซกระแสคลื่นก็ไม่รู้เหมือนกันโซอะไรเดี๋ยวเราไปไล่ดูอีกทีนึงนะก็HP ที่ฟื้นฟูค่าฟื้นฟูไม่เกิน 20% ของค่า HP สูงสุดตัวเอง แล้วก็อันสุดท้ายโซไอเซนอันเนี้ยโซไอเซนแต่มันไม่ได้เขียนหรอกมันเขียนแค่ขีดจำกัดอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เขียนชื่อโซ ก็คือจะขโมย เดี๋ยวนะขโมยโซต่อสู้กระหนการเพิ่ม attack def ใช่ไหมแต่อาจจะไม่เกิน 20% ของ attack เป้าหมายก็เดี๋ยวผมจะแคปรูปวันนี้ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูอีกทีนึงว่ามันเปลี่ยนยังไงเพราะเนี่ยมันเขียนมันก็บางทีก็งงๆเหมือนกัน แล้วก็หอคอยเพิ่มไปอีก100ชั้นขยายเป็น750ชั้นแล้วก็เขาบอกว่าลดความยากของชั้น626ถึง650ก็คือชั้นดังกล่าวเนี่ยมันจะง่ายขึ้น ประมาณนั้นแล้วก็อันข้างล่างเนี่ยไอ้ข้อ3เนี่ยบทบาทใหม่มุรามาสะอันเนี้ยมันเข้าร่วมบทบาทหลักของศาลามังกรฟ้าสร้างโลกอันนี้ไม่แน่ใจเป็นว่าเป็นอีเวนต์หรืออะไรแต่ว่าเซิร์ฟนอกมุรามาสะมันเข้าแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่า แต่เซิร์ฟเรามันไม่น่าจะเข้านะมุรามาสะมันเป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณมันเป็นตัวละครของ phase ถัดไป phase ดาบฟันวิญญาณเพราะฉะนั้นแล้วเซิร์ฟเราไม่น่าเข้าอยู่แล้วนี่แล้วก็แก้ไขปัญหาอะไร มาเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำการเผื่อมันจะ nerf ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะมาอำลาโซด้วยการไต่หอเต่านั่นเองก็ถ้าเบื่อก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ตอนเนี้ยไอ้แชมป์อันเนี้ย บางคนอยากให้ผมลงอันนี้ใช่ไหมซึ่งตอนปัจจุบันเนี่ยมันอยู่อันดับ21แล้วคืออันดับถัดไปนี่คือแบบมีแต่พวกแบบ มันมีแต่พวกแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> มันมีแต่แบบเหมือนพวกตัวเต็งๆของแต่ละเซิร์ฟมาแล้วอันเนี้ยคือไต่ไม่ค่อยไหวขนาดวันเนี้ยสู้เนี่ยสู้ไป5ครั้งชนะ3แพ้2ก็นั่นแหละก็ยังยับยับอยู่ก็ยังไม่สามารถไปต่อได้ โกฮัลโลกับอุนควรเอาตัวไหน4ดาวดีครับ เดี๋ยวนะขอสักนิด ควร ควรทั้งสอง เลยครับผม มา ต่อไปก็ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนโซอีกนิดนึงนะ มา โซเดี๋ยวต้องเลือกตัวละครเต่าวันนี้จะไต่ถึง ให้เป็น ไม่แน่ใจว่าจะไต่ได้10ชั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูก่อน มาเดี๋ยวจะมาทำการบอกลา วันนี้กันเผื่อพรุ่งนี้มัน nerf แล้วมันจะห่วยกว่าเดิม เหมือนมันเขียนเหมือนเขียน ไม่เกิน 20% เหรอ ใช่เหรอ มันบอก20ขโมย Attack กับ Def ไม่เกิน 20% ของตัวเองเหรอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ ไม่รู้นะว่ามัน nerf มันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ อันนี้เราขอเปลี่ยนโซนนิดนึง แล้วก็เลิฟ คุงใส่เป็นอันนี้ โอเค ไปได้ มา เซตก็จะใช้เป็นเซตนี้เลย เขาเรียกว่าเซตมาตรฐาน เซตมาตรฐานของหอเต่าของผมนะจะใช้เป็นเซตนี้ ไม่มี skill ย่อยเดี๋ยวลองไปก่อน เพราะหอหลังๆเนี่ยต่อให้ติด skill ย่อยก็ตีไม่ตาย ตีไม่ค่อยตายถ้ามันไม่ติดคีย์อ่ะอันนี้อิชิดะใช้ ulti ได้ตัวเดียวมา ถ้าตีไม่ติดคีย์ก็ไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่นะหอหลังๆอ่ะมันเก่งขึ้นแบบเยอะมาก อันนี้มันติดชาด้วยปะเนี่ย โอเคมันติดชาด้วย มาบเนี่ยโคตรแรง ดูดิตีทีเดียวตายอ่ะ ปั๊บปั๊บที่เหลือมันดูรอดนะเพราะมันได้จากของ เนม โอเคมา ปาไปดอกนี้ ก่อนจะเดิน nerf มาสุดท้ายเอาให้สุด <laughs> มาสุดท้ายแล้วเอาให้สุด แต่นี้ว่าจะไต่ถึงแค่เป็นหอให้มันกลมๆก็พอละเนี่ยให้มันลงท้ายหลักก็น่าจะเป็นสักชั้น300นะถ้าถึงนะถ้าไหวก็จะเอาถึงแค่ชั้น300พอ มันน่าจะได้ถึง302แต่ว่าเราเอาแค่300พอเอากลมๆพอ
ランサデルベランパー
มา ปั๊บ โอ่งเข้าไป ใช้อันติได้3ตัว อันนี้อันติแรงอันนี้อันติอันนี้ลดป้องกัน โอเคเอาเลิฟดีกว่า น่าจะซอฟสุด กลัวฮอลโลไอ้กลัวอิจิโกะป่าแล้วมันจะมองทิ้งซะก่อน แต่ตัวอื่นมันก็ใช้อันติไม่ได้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเราต้องไปดูโซต่อสู้กระแสคลื่นด้วยโอ้ยนี่ขนาด ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ ulti เบาแล้วนะ ulti หมู่ แรงเกินอ้าวอิโนเอะตายตาไม่หลับอีกแล้ว เฮ้ย รอดไปเนี่ย ปั๊บโอเครอดอยู่ เฮ้ย แรงเกิน มา50กว่าล้านแล้วก็ โล่ไปหนาๆ3เกือบ4หลอด ปรับนี่เอาไปดิเอาไปดิ สำหรับคนเดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์ถามว่าพี่เอาโล่มาจากไหนนะก็ปลุกตื่นอาวุธอุนคิออร่าแล้วก็เมื่อเลือดมันต่ำกว่าประมาณ 20% มั้งเวลา ulti อ่ะมันจะได้โล่ขึ้น น่าจะตาม damage มั้งยิ่งทำ damage เยอะก็จะได้โล่หนานะถ้าเลือดต่ำกว่า 20% นะ
ランサデルデランパ
จัดไป ปาบแต่ที่เมื่อกี้ที่ชนะด้วยก็ต้องให้เครดิตป้าเลสึด้วยเพราะป้าเลสึตาย อุนเลยถึกขึ้น แล้วก็ศัตรู ตีเบาลงจากโซของกันจู คิดสภาพเมื่อกี้ถ้าไม่มีป้าเลสึยังไงก็ตายนะไม่รอด ปั๊บ ทีเดียว เกือบแตก แต่อุ่นใช้อันติ ไม่ได้ จะรอดไหมเนี่ยเธอเนี่ย น่ะไม่ตีอุ่นด้วยเวรกรรม อันนี้เอานี่แล้วกัน แล้วก็ฮิวไปหน่อย ฮิว ปาบ มาฮิว แรงจัดอิโนเอะเอาจริงๆยิ่งเลือดเยอะยิ่งฮิวแรงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่โซฮิวหรอกเอาโซแท้งไปเลยนะ แนะนำเลยไอ้พวกตัว support อย่างเงี้ยใส่โซแท้งไปเลย เกือบตายอยู่ มาไปไงล่ะฮิวเด้งยับไอ้จาก ไอ้ผลไอ้คริสต์มาสที่อยู่บนหัวเมื่อกี้ ปั๊บ แตกไปดิ ไม่น่าหลอดโดนตีปกติ6ที แรงจัดเลย นะ มันต้องให้อุ่นได้อันติด้วย ในรอบแรกเลย แล้วแถวหน้านั้นก็มีแค่อิชิดะด้วย ที่ใช้อันติเพราะเมื่อกี้หลังจากปาไปแล้วแถวหลังมันไม่มีตัวไหนใช้อันติได้เลย ต่อให้มีมันก็โดนแค่แถวหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องให้อิชิดะอันติให้โดนแถวล่าง ถ้าอิชิดะอันติโดนแถวล่างก็ชนะถ้าไม่ได้เราก็ต้องรีไปเรื่อยจนกว่าจะได้ อันนี้คือเท่าที่ผมคิดได้นะ เพราะดูจากสภาพเมื่อกี้แล้วอุ่นมันไม่น่ารับไหวอะนอกจากมันจะติดบล็อก สักรอบสองรอบอะไรเงี้ยโอเคเอ้ยโอ้โห โดนแถวล่างก็ติดขี้อีกเวรกรรม อะไรครับเนี่ย โหแล้วต้องมาลุ้นใหม่ด้วย อ่ะ เฮ้ยหรือไม่เราก็ถ้าเราคิวถ้าเราเก็บอิชิดะได้ ทีมเรามันก็น่าจะ ยื้อได้อีก อย่างน้อยมันต้องเหลือ2ตัวมั้ง อย่างน้อยมันน่าจะยื้อได้สักสองสามครั้งหรือว่าโดนตี2-3ครั้ง ปั๊บปั๊บได้ไหมไม่ได้ แถวล่างไม่ขี้ ไม่ขี้ เฮ้ยโอเคไม่ขี้สวย นะแดนติด้วยแล้วทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นว่า damage จะถึงหรือเปล่า เฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ย เออ สวยงาม มารอลุ้น damage กันจะถึงหรือเปล่า ตัวอื่นฮิวไป ป๊าบโอเคเมื่อกี้น่าจะ47ล้านป่ะ ปั๊บปั๊บ นี่ซัดเข้าไป เราคอยดูไว้นะวันเนี้ย47ล้าน damage คือแบบ40กว่าล้าน50 80ล้านเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะจะเหลืออะไร เอ้ยพรุ่งนี้ น่าจะยับอยู่นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ nerf เพราะจากที่อ่านอ่ะยังงงๆอยู่เดี๋ยวผมจะ cap เดี๋ยวจะ cap รูปวันนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะค่อยมาเปรียบเทียบกัน ว่ามันจะลดลงไปเยอะขนาดไหน โอเคได้ ulti มา ป๊าบ สวย เรายังไม่ได้ดูโซกระแสคลื่นเลยนี่หว่ามันคือโซอะไรเดี๋ยว ลงอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราไป ดูกัน เพราะโซนบนเป็นโซฮิล นั่นแหละเดี๋ยวจะแคปไว้3โซเลย พรุ่งนี้จะได้มาเปรียบเทียบ มาเข้าไป เอา ตัวล่างดีกว่าแต่มันไม่น่าจะตายอยู่แล้วแหละ เราต้องลุ้นให้มัน ulti ใส่ ที่จริงถ้ามัน ulti ใส่แถวล่างมันก็โดนลด fury อีกนี่หว่า โอเคปลาโดนปาดแตกครับ เมื่อกี้มันเหมือนเลือดจะเด้งหรืออะไรสักอย่างนะมันก็ตายอยู่ดีไม่รอด โหดูดิตีทีเดียวตายอ่ะโอ้โห เกินไป ตีตัวล่างบ้างดิ ได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ด้วย ไม่น่าจะไหวนะ ไม่ไหวว่ะ3 4 ulti 4ตัวกับ ulti 4ตัวกับตีปกติอีก6ที ไม่น่าไหวอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ปั๊บ แล้ว ulti คือแบบมีทุกอันนี้คือโดนอุนหมดเลยอ่ะ นะโอ้ไม่น่าไหวว่ะแค่นี้ก็โดนลดไปค่อนข้าง เห็นผลอยู่นะ <laughs> ไม่น่าไหวไม่น่าไหวถ้าจะไหวได้ ต้องบล็อกยับยับอยู่นะ เราต้องให้2ตัวนี้ ulti แต่จริง ซันเงสึ ulti แม่งก็ลด fury อีกอะ มาเข้าไป เดี๋ยวตีน้อยโทล่าอย่างน้อยเพิ่มโอกาสนิดนึง ที่อุนจะได้อันตินะ ครับ ครับ ตีไป ปาด นั่นไง โอ้โหมันเก็บตัวล่างไปก่อนเลย เนี่ยแล้วทีนี้อุนก็ไม่โดนอันติอะไรเลย ปาดปาดเข้าไป เหมือนจะยับกว่ารอบแรกอีกว่ะ เฮ้ยพอมีลุ้นนะได้อยู่นะ ตีตัวล่างหน่อยดิ ทีนึงอีกทีเดียวโอเค มาทีนี้ก็รอลุ้นกันว่ามันจะตายหรือเปล่า ป้าบโอเค54 ล้าน ฮิวมา ซันเงสึยังไงอันติมันโดนเส้นตรงอยู่แล้วมันน่าจะเบากว่าโซมารีโซมารีเดี๋ยวปาดทีเดียวแตกแล้วจะซวยเก็บโซก่อนเลยทีนี้ ปั๊บ โอเครอดยังไงก็รอด มา โอเคไม่สตันกำลังจะบอกเลยว่าถ้ามันสตันนี่ ก็ยากเหมือนกันอะ มา ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้ ชินจิเหรอโอ้ชินจิ2ตัวด้วย ขนาดไอ้เมื่อกี้เลิฟ มันเป็นสายโล่มันแพ้ทางอุ่นอะแต่ว่า มันก็เข้าเยอะอยู่นะอันนี้ชินจิชนะทางอะ แล้วผมว่าแม่งโดนอันตี2ทีไงเรียกให้ดู โอเคไม่โดนมีเนมันตีเส้นตรง ต้องให้ไอตัวบนมันชื่ออะไรนะดอนโดนี่เหรอดอนอะไรสักอย่างเลยแหละถ้าให้ไอเนี่ยอันติโดนเส้นโดนแถวล่างอะ แล้วอุนไม่ติดสถานะ ไอสถานะแดงๆมันสถานะอะไรวะนั่นไงหมดหวังแล้ว <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าถ้ามันอันติแถวล่างแล้วอุนไม่ติดสถานะยังพอได้ลุ้นอยู่ เนี่ยไอสถานะเนี่ย ปั๊บ เฮ้ย ปัดโทษจังหวะอย่างนี้มาบล็อกทำไมล่ะนี่ ปั๊บปั๊บ ได้ไหม เนี่ย ผิดใครผิดอุนจังหวะเมื่อกี้มันบล็อกถ้ามันไม่บล็อกมันก็ได้อันติแล้วเนี่ย ฮัลโหล โอ้โหถ้ามันไม่บล็อกนี่ได้อันตินี่ยังพอมีโอกาสชนะนะ อย่างนี้ก็รับชะตากรรมไหมครับ เราลุ้นเอา มันอันติได้2ตัวกับตีปกติ แล้วมันชนะทางด้วยนะ โอ้ก็ โอ้เข้าระดับหนึ่งอยู่นะยิง2ทีหายไปหลอดหายไปหลอดนึงอะหลอดกว่าๆนิดๆอะ ไซเอลอันติฮิล แล้วก็รอรับ damage เอาปั๊บ ไม่ใช่มันตีแรงจังวะ จิงจิ เฮ้ยตัวบนนั่นไง ความผิดใครเนี่ยความผิดอุนเลย มันบล็อกไอจังหวะอย่างเงี้ยดันมาบล็อกปะโท มา
ランサデルデラン
ถ้า skill ย่อยไม่ติดคีมันก็ไม่ตายนะจริงๆ อยากให้ชินจิมันตายมากเลย อันนี้ผมว่า อันเนี้ยมันได้ ulti อมตะ อันนี้ ulti ตัวไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า อย่างน้อยมัน ulti เดี่ยว ยังไงมันก็เก็บได้อยู่แล้ว เอาจริงๆ นอยโทล่า ไอ้ชั้นอย่างเงี้ย ulti แม่งแรงทุกตัว ปั๊บ อันนี้ติดคีโอเคตาย นอยโทล่ามันปาดตายหมดไหมเนี่ย3ตัว นั่นไง ปาดตายยับเลยวะ ปั๊บ รู้งี้ แต่ว่าถ้ายังไงเราตีนอยโทล่ามันก็ไม่ตายอยู่ดีอะ นั่นไงหายหมดเลยทั้งทีม รอดปะเนี่ย
後悔しない。
ปั๊บเข้าไป
後悔しない。
นี่ขนาดว่า ได้ buff ป้าได้สื่อด้วยนะ อุนได้ทั้ง buff damage อะแล้วก็ buff อัตราลด damage ศัตรูโดน buff ลดพลังโจมตี เนี่ยไอพอจังหวะอย่างเงี้ยไม่อยากจะบล็อกละลูกเอ้ย อ่ะ ถ้ามันบล็อกหน่อยก็ โอเคเลยอะ โอเคได้ skill ย่อย รอลุ้นแล้วกันว่ามันจะตายหรือเปล่า จากที่ดูเมื่อกี้เนม เดี๋ยวนะ คิดอยู่ ยังไงนอโทล่าแม่งการติตายแน่นอนละตัวเนี่ย <laughs> มันอันติตาย3ตัวเนม เอาอะไรดีวะ อ๋อเนมแล้วกันนะ เพราะยังไงตีนอยโทล่ามันก็ติดตายเกิดอยู่ดี ยังไงมันก็ได้อันติอยู่ดีอ่ะ อันนี้ไม่ตายด้วยไม่ติดคีนั่นไง ปาดมา ปั๊บ แตก3
お静かに。
โอเค ไม่โอเค <laughs> ไม่น่าโอเค <laughs> ไม่น่าโอเคหรอก ปั๊บ ปั๊บ ให้อุ่นแน่นติได้ไหมล่ะ ให้อุ่นแน่นติได้ไหมล่ะ ทำไมเมื่อกี้ชินจิติ อ๋อ ชินจิถ้าตี skill ย่อยมัน
お静かに。
ไม่เพิ่ม fury เวรกรรม ไม่น่าไหวอะ โอ้โห ชินจิยิง2ทีผมว่าก็แตกแล้ว <laughs> เฮ้ย ชินจิ skill ย่อยไม่เพิ่ม fury ฮัลโหล เอา
ランサデルデランパー。
มา เข้าไป ยังไงเราก็เล่นเนมแล้วกันนะ เพราะจากที่ดูเมื่อกี้ 2-3 รอบมันจะเหลือ มายุริกับป้าเลสึใช่ไหม นี่ไม่ตายจะเหลือมายุริกับป้าเลสึ
お静か。
ป้าเลสึก็ยังรับได้ทีหนึ่ง นั่นไง ตี skill ย่อย ครับ เฮ้ยอันนั้น skill ย่อย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะขาดอีกนิดนึงอ่ะ เราต้องรีจนกว่าจะได้ ulti อ่ะ มา
ランサデルデランパー。
ปาเข้าไป มา ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีมันเข้าไป มา โอเคคีตายหนึ่ง พอมีลุ้น โอเคไหมโอเคโอเคไม่โอเค <laughs> ตี skill ย่อยมาเฮ้ยอีกทีเดียว อย่า skill ย่อยเอ้ยอีกแล้วอีกทีเดียวเอง โอ้โหเมื่อกี้ถ้าไซเอล ulti ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ไซเอล ulti อันไซเอลตีปกติก็ได้แล้วเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
後悔しない。
เซโร่ปรับ
後悔しない。
ไหวปะเนี่ย จะไหวปะเนี่ย
天才と言ってもらおう。
ฮิว ครับ โอ้แรงจัด เนี่ยมันก็ไม่ได้อีกอะ ดูดิ อะไรเนี่ย ไม่ดู damage เลยอะ แล้วเนี่ย buff ป้าและเสือหายแล้วด้วยมั้งเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย อันนี้มัน ตัวดูด damage เนี่ยมันตีติด skill ย่อยอ่ะมัน <laughs> แล้วรอบนี้แม่งกันตีกี่ตัวเนี่ย2ตัว ปัดโทจะรอดอะไรเนี่ย อ่ะดูกันมันจะรอดปะ โอ้เวรกรรมไปตีมันได้ตีเพิ่มอีก โอ้โหทีเดียว โอ้โห เจ็บเจ็บไหมล่ะ อ่ะเอาไปมันต้องผ่านสิวะ มันต้องผ่านสิวะ มันจะไม่ผ่านได้ยังไง
ランサデル
หรือว่าเราควรเก็บชินจิก่อนนะ เดี๋ยวเราลอง ถ้าตีชินจิรอบนี้แม่งก็ได้ตีเวรกรรม เอ้ย ก็คือถ้าตีชินจิและตีไม่ตายเราจะแพ้เองเอ้ยอันนี้ติดอัมพาต ปั๊บปั๊บ โอเคมันไม่ตายแต่ว่าติดอัมพาต เฮ้ยมายูริติดบล็อก โอ้ติดบล็อกนี่ damage ไม่เข้าเลยอะ มา ปั๊บ เฮ้ยอย่างงี้รับตีนยับยับ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย มันไม่ต่างจากเดิมเลยอะ
後悔し
เซโร่มา นี้เราก็รอลุ้นเอาว่ามันจะ ได้ fury หรือเปล่าได้ ulti หรือเปล่า
天才
ถ้าได้ยังพอมีลุ้นชนะนะ ปั๊บอันนี้ skill ย่อย โอ้ย ไม่ชินจิแม่งตีแรงจัดเลย บ้าบอไอ้เหี้ย แรงเกิน อะไรมันจะแรงขนาดนั้นเนี่ย ชินจิมันชนะทางเราด้วยแหละ นี่ขนาดติด skill ย่อยยับยับเลยนะยังไม่ชนะเลย
デランパー
ปั๊บปั๊บ หมาก็เห่าจังเลย ตีไป ตีไปตีเข้าไปปั๊บปั๊บ ใส่เข้ามา โอ้ เนี่ยไอ เลิฟมันตายก่อนตลอดเลยอะ ไม่เข้าใจ โอ้สถานะย้อเย้ยอันนั้น ครับ อีกทีเดียวตี อุ่นหน่อยเถอะ โอ้โหไม่ได้ละ ซาเอลมัน damage ไม่ถึงอะ อะไรกันครับเนี่ย แล้วรอบนี้ก็ชินจิ ulti 2ตัวลด fury อีกเวรกรรม ครับ
後悔しない。
ยิงมา
後悔
เห็นตายเกิดได้ตัวหนึ่งก็ ปั๊บไม่มีผลอะไรเลย
天才と言ってもらおう。
ปั๊บ ปั๊บ โอ้ skill ย่อยด้วย เฮ้ยทำไมมันยากจังเลย เอ้ยนี่ขนาดมีโซไอเซนไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนเอาโซอาชูล่าออก แล้วเป็นโซอื่นเข้าไปแทน เนี่ยขนาด skill ย่อยมันติดยับยับเลยนะ เหมือนมันอยากให้ผ่านอะ ปั๊บ มา ไม่ว่าเนมจะตายหรือไม่ตายมันก็เหมือนจะไม่มีผลเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยเลิฟติดบล็อกว่ะ เลิฟติดบล็อกแถวบน โดนี่แถวล่าง โอ้เนี่ยโอกาสมาแล้วก็อย่างเงี้ย ปั๊บ ตีอุ่นกูหน่อยเถอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นไง เอา แถวไหนก็ได้เอาสักแถว สักแถวเถอะวะ แต่เนมมันยังพอมีตีแล้วติด เขาเรียกอะไรนะ ไอสถานะสีม่วงๆอ่ะ ไม่ติด
後悔しない。
อุตส่าห์อธิบาย
後悔しない。
มา ปั๊บ
天才
มันต้องได้แล้วป่ะ
と言ってもらおうか。
เนี่ยบล็อกสักทีเถอะ บล็อกตรงชินจิอ่ะสักดอกหนึ่งดิ โอ้โห skill ย่อยด้วย ไอ้แม่ย่อย <laughs> เอ้ยเซ็ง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  นี่ผ่านไปกี่ชั้นเนี่ย เมื่อกี้เราผ่านแล้วแหละ2ใช่ไหม92 92 93 94 95 96อันนี้ชั้นที่5อีกแล้วเนี่ย ผมว่า นอกรอบดีกว่าดูจากสภาพแล้วมันน่าจะยาวแล้วสำหรับชั้นนี้ถ้าอาจจะไปถึงตามที่ผมบอก300อ่ะยาวแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว เอาไว้นอกรอบดีกว่าเดี๋ยวเรา เอาไปแค่นี้ก่อนพอ เดี๋ยวเรามาหาโซ มันชื่อโซอะไรนะโซกระแสน้ำใช่ไหม เอ้ยกระแสคลื่นอันนี้นี่ ก็ที่จะมีเปลี่ยนพรุ่งนี้จะมีโซอันนี้หนึ่งอันเดี๋ยวแคปไว้ก่อน ปั๊บ แล้วก็จะเป็นโซไอเซนนี่แคปไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเปรียบเทียบดูว่ามันต่างกันขนาดไหนนะแล้วก็อีกอันนึงมันบอกว่าเป็นโซ ฮิวน่าจะเป็นอันนี้นะ น่าจะเป็นอันนี้แหละมา วันนี้เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม และใครว่างสามารถกดไปดูคลิปประกอบได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม